สวัสดีครับผม วันนี้มีมีดจากช่างวัดนะครับ โคราชนะครับผม แกมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่องแกคนตามก็น่าจะหมื่นกว่าคนนะ ทำซองไคเน็กด้วยนะครับ รับทำซองด้วย ทำมีดด้วยนะครับ ก็คุณภาพซองเนี่ยผมทำกับแกมาเยอะแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ได้เลยดีเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นมีดที่สมาชิก ไม่ใช่สมาชิกโทษ เอฟ ซี เพื่อนในช่องฝากขายนะครับผม เป็นของช่างวัดทั้งสามเล่มนะครับผม กระบวนการทำของช่างวัดเนี่ยนะครับ ใช้เตาควบคุมอุณหภูมิ อบคืนไฟก็ใช้เตาควบคุมอุณหภูมินะครับ ราคามันอาจจะดูสูงนิดนึง แต่ว่ากระบวนการทำตามหลักโลหะวิทยานะครับผม ความแข็งความเหนียวเนี่ยผมว่า ได้ครับผ่านนะครับผม ดูจากที่ช่างทดสอบนะ ผมยังไม่เคยทดสอบเองนะครับผม อ่า เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เอาออกมาให้ดูก่อนสามเล่ม เดี๋ยวผมจะเอาของเก่าผมที่ทำคลิปไปแล้วอีกสองเล่มเอามาเทียบกันนะครับ เผื่อมีคนสนใจจะได้เลือกเอาจากทรงที่ตัวเองชอบนะครับ โอเค เล่มแรกนะครับ ซองนะครับ เล่มนี้ต้องบอกตำหนิอันดับแรกนะ ที่เจ้าของแจ้งผมมานะ เล่มนี้ทดสอบฟันไปประมาณสามครั้งนะครับ ไม่ได้ใช้งานจริงจังอะไรนะ เดี๋ยวผมให้ดูคมนะครับ คลิปเสียต้องบอกนะ เสียนะครับ เสียนะครับ ที่ผมย้ำเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆได้ไปแล้วบอกว่ามันมีปัญหานะครับ มันเสียนะครับ ตัวล็อกมันเสียนะ ทำยังไง มีขายใน Shopee Lazada ตัวละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผม หรือสั่งซื้อกับช่างวัดก็มีขายหนึ่งร้อยบาทนะครับ โดยประมาณนะ ราคาอาจจะบวกลบนะครับ อ่า ผมจะบอกว่าอะไร อ้อ นะครับ ซองไข่เด็กอย่างดีนะครับ สภาพเก่าเก็บนะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทรงมีดนะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็ก SK5 นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักนะครับ วัดความยาวให้ดูนะ อันนี้ให้ดูซองก่อนนะครับ ทำจากเหล็ก SK5 นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคานะครับ สักครู่นะครับ ให้เห็นมีดก่อน ส่วนเล่มนี้นะครับ เขาไม่ได้แจ้งตำหนิอะไรมานะ ทดสอบไปครั้งสองครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีตำหนิไหมนะครับ ทุกเล่มนะครับ ต่อรองราคาได้นะ เจ้าของมีดบอกนะครับ เหล็กผานไถนะครับ ผานไถไถรถฟอร์ดนะครับ ตาแพะ นะครับ โอเค ปาลังนะ ช่างวัดเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนเล่มนี้นะครับ ก็เป็นเหล็กผานไถเหมือนกันนะครับ ซองไข่เด็กนะครับ ก็แน่นหนาดีนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ คลิปปรับระดับได้ ปรับได้คือจะขวางกับเข็มขัด แต่ว่ามันไม่แน่น ต้องไขน็อตให้มันแน่นนะ ถ้าจะทำขวางนะครับ แต่ถ้าจะทำแนวตั้งแบบนี้ก็ ไม่ต้องไขน็อตนะครับ หมายถึงว่ายึดน็อตตรงนี้ให้มันแน่นนะครับ ย้ำเข้าไปหน่อยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกทดสอบไม่ได้ใช้งานจริงจังนะ ทดสอบฟันครั้งสองครั้งนะครับ เหล็กผานไถนะครับ ช่างวัดนะครับ ทำไมเล่มนี้ไม่มีตาช่างวัด ผมไม่แน่ใจนะ แต่เจ้าของเขาบอกของช่างวัดนะครับ โอเคนะ อ่ะ ผมให้ดูนะครับ ทุกเล่มนะครับ มีซองไคเด็กนะครับ ปลอดภัยนะครับ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ ที่ซองที่คลิปมีปัญหาคลิปเสีย ต้องบอกว่าคลิปเสียนะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน เก็บซองก่อนนะ จะได้ไม่เกะกะนะครับ เล่มที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมวางตรงนี้นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่สอง เล่มที่สามนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เหล็ก SK5 นะครับ คออินทิกรันนะครับผม เป็นเหล็กมาเป็นเพลาหรือเป็นอะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มาหนีบนะครับ คอมีดสวยนะนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำกันมาเสียบเข้ามานะครับ ย้ำหมุดค่อนข้างใหญ่นะครับผม fitting ตรงนี้แน่นหนามากนะครับ คม อาจจะมีร่องรอยการฟันมาที่ตรงนี้นะครับ หน่อยเดียวนะครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับ SK5 นี่แข็งและเหนียวมากนะครับ ใช้ทำใบคัตเตอร์นะ คัตเตอร์แข็งๆนะครับ ทำเลื่อยทำอะไรพวกนี้นะครับ เล่มนี้นะ เจ้าของเขาได้มาในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เขาเสนอขาย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อรองราคาได้ เล่มนี้นะครับ เหล็กผานไถนะครับ เล่มนี้น่าจะไม่ได้ทดสอบเลยเนี่ย ใหม่ๆเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ นะครับ เห็นไหมนะครับ เจ้าของได้มาในราคา สามพันสามร้อยยี่สิบ บาท ยังไม่เคยใช้ เขาก็เลยเสนอขาย สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทก่อนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ก่อนนะ ต่อรองราคาได้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ แจ้งราคาก่อนนะครับ อีเน็ต นะครับ ใช้ไปครั้งสองครั้ง ทดสอบนะครับ อ่า ดูนะครับ เป็นคม คมกลีบบัวนะครับ ผมดูนะ ผมพยายามดูว่ามีร่องรอยมีตำหนิอะไรไหมนะครับ ก็ยังดีอยู่ นี่มีหมุดสองจุดนะครับผม ด้ามก็สวยดีนะครับ เจ้าของได้มา สองพันหกร้อย บาท เจ้าของเสนอขาย สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ มาดูความยาว อาจจะนานหน่อยนะครับ ค่อยๆไปนะ เล่มนี้นะครับ เฉพาะส่วนของคมนะ สิบ นิ้วนะครับ แต่จนถึงด้ามเนี่ยนะครับ ผมเอาตั้งแต่อินทิกรันมันคอมันจนถึงปลายด้ามนะครับ หก นิ้วนะครับ คม สิบ นิ้วนะครับ ด้ามหก หก นิ้วนะครับ ส่วนปลาลังนะครับส่วนของคมสิบนิ้วนะครับแต่พอมาจนถึงด้ามตรงนี้นะครับหนึ่งฟุตนะครับสิบสองนิ้วนะครับแต่ถ้าเฉพาะตัวด้ามไม้หกนิ้วนะครับผม อีเนบ นะครับ คมสิบนิ้วครึ่งนะครับแต่ถึงด้ามเนี่ยหนึ่งฟุตนะครับ คมถึงแค่ตรงนี้นะครับสิบนิ้วครึ่งนะนะครับผม ส่วนตัวด้ามนะครับหกนิ้วนะครับ ได้ ต่อไปความหนา นะครับ แปดมิลนะครับผมให้ดูที่ตรงนี้นะแปดมิลกับเรียวปลายมาที่ปลายนะครับ สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ดเก้า สามจุดแปด นะครับ โอเคมีคราบนิดหน่อยนะมีคราบนิดหน่อยนะนะครับเก่าเก็บ ส่วนปลาลังนะครับน่าจะเท่ากันตลอดนะ ห้าจุดแปด ที่ปลาย ก็ ห้าจุดแปด นะครับใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูน้ำหนัก นะครับ เล่มนี้นะครับเหน็บ ห้าจุดสาม ที่ปลาย สี่จุด ไปโทษ สี่จุดเจ็ด นะครับ กิโลผม เล่มนี้นะครับเฉพาะตัวมีดนะผมชั่งเฉพาะมีดนะครับผม ที่ชั่งเฉพาะมีดเพราะว่าเวลาฟันจะได้รู้น้ำหนักนะครับ อ่าจริงๆถ้าจะให้ดีก็ชั่งน้ำหนักทั้งหมดจะได้รู้ว่าเวลาพกหนักไหมนะครับแต่เอาเฉพาะมีดก่อนนะ หกร้อยสามสิบหกกรัมนะครับผม เล่มนี้นะครับ หกร้อยหกสิบกรัมนะครับ เล่มนี้นะครับ ห้าร้อย สี่สิบห้ากรัมนะครับผม โอเคนะ ผมแจ้งราคาแล้วความยาวความกว้างเอ้ยความกว้างยังโทษที นะครับ น้ำหนักแล้วนะครับ ท้องใบกว้าง สองนิ้ว สองหุน หนึ่งหุนครึ่งนะครับ ตัวนี้ท้องใบกว้าง สองนิ้ว นะครับ ตัวนี้ท้องใบกว้าง สองนิ้วสองหุนนะครับ โอเคครบนะครับต่อไปมาดูมีตำหนิอะไรไหมนะครับ คือผมอะบางทีผมไม่เห็นตำหนิจริงๆนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับผมไม่มีเจตนาจะปกปิดนะครับ บางทีผมก็มาดูพร้อมๆกันนี่แหละนะครับผม ผมจะถามเจ้าของมีดก่อนว่ามีตำหนิอะไรไหมอย่างรอบนี้เขาบอกมาว่าคลิป คลิปคลิปหมายถึงคลิปอ่าตรงซองอะเสียโอเคอย่างเงี้ยนะครับโอเคเลยนะครับ อ่ะนะครับ เบื้องต้นผมดูที่คมนะก็ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับไม่มีรอยแตกรอยละรอยอะไรเลยนะครับผม มันเป็นแค่คราบดำๆจากการใช้งานนะครับผม ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น ตอนจับนะครับเหงื่อนะครับพวกนี้เป็นเหล็ก SK5 เหล็ก ขึ้นสนิมได้ต้องบอกแบบนี้นะถ้าได้ไปนะครับก็ต้องลงน้ำยาให้ดีนะครับ พวกมีดพวกเนี้ยนะครับจับใช้งานเนี่ยครับคราบดำๆพวกนี้นะเกิดจากเหงื่อทั้งนั้นนะครับผมเป็นกรดเหงื่อเราเป็นกรดไหม นะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะโทษทีเดี๋ยวบอกผิดนะครับมันก็ กัดเข้าไปได้นะครับผม review มีดผมถึงพยายามใส่ถุงมือด้วยนะครับเพื่อไม่อยากให้เหงื่อตัวเองไปเปื้อนมีดเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่จะได้ไม่โดนคมนะครับผม โอเคนะไม่มีตำหนินะครับด้ามก็ยัง ดูดีอยู่นะครับอาจจะมีตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกนะครับแจ้งลดราคาไปเล่มนี้ลดเยอะนะครับ เกือบ สองพัน นะครับ เล่มนี้นะครับไม่เคยใช้งานนะครับลดประมาณร้อยเดียวนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับ น่าจะแค่จับอย่างเดียว <laughs> เพราะมีคราบดำๆตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะเกิดจากเหงื่อนะครับ ด้ามช่างวัดทำตรงนี้นะครับรับกับอุ้งมือดีนะนะครับ ท้ายบานนะครับ กันจะได้ไม่หลุดไม่ลื่นหลุดอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับโอเคเลยนะครับผมตรงนี้เป็นสองสเต็ปเพื่อให้นิ้วเข้าที่ร่องนะครับแบบนี้นะครับ เท่าเบื้องต้นเท่าที่ผมลองจับเนี่ยใช้ได้นะครับ เหล็กผานไถเนี่ยควรเอาไปใช้เนี่ยนะครับเรื่องความเหนียวเนี่ยผมว่าหายห่วงนะเออเล่มนี้สวยนะครับย้ำหมุดมาสองจุดนะครับ แล้วก็ย้ำตรงนี้นะครับหมุดธรรมดาอีกสองจุดนะครับ เบื้องต้นดูด้ามไม่มีแตกนะครับ ใบมีดยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผม โอเคส่วนเล่มนี้นะครับ ใบมีดดำ ดำจากน่าจะจากการทดสอบธรรมดานะไม่ได้ดำอะไรเลยนะครับผม ด้ามก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม คอสวยดีนะครับ โอเคตรงนี้ก็แน่นหนาดีนะครับ ลายไทยใช่ไหมลายดอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับสวยดีนะครับ โอเคตรงนี้ก็จับแบบนี้ได้นะครับเผื่อจะเหลาจะถากอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมสต็อปเดี๋ยวผมทดสอบคมนิดเดียวนะครับ อ่ะนะครับ อืม ผ่าน น่าจะผ่านการกระแทกไม้มานะครับ นิดหน่อยนะครับผม มันก็คือกรีดมันก็ยังเข้าแหละนะครับ แต่มัน มันไม่เฉียบเหมือนตอน น่าจะตอนที่ได้มาแรกๆนะครับ เห็นไหม นะครับ มันโดนน้ำมันที่มือนะครับ อันนี้ นี่ อันนี้คือใหม่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ มันจะ คมจะแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมนะครับ อ่ะ ส่วนมีดใช้งานก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะเข้าแต่ก็จะคือจะ จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เนียนไปแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ นี่ก็ผ่านการใช้งานมานะครับผม ผ่านการทดสอบนะ ไม่ได้ใช้งานจริงๆจังนะ เจ้าของบอกนะครับ อืม นะครับ ความ ความเฉียบมันก็หายไปนะครับผม โอ้ เล่มนี้ กรีดกระดาษไม่เข้าแล้วนะครับ น่าจะทดสอบไประดับหนึ่งนะครับผม แต่คมเนี่ยไม่ได้เสียหายนะครับ ไอ้คำว่ากรีดกระดาษไม่เข้านี่ไม่ฟัน ไม่ใช่ว่าฟันไม้ไม่เข้านะ ผมว่าฟันไม้ไม่เหลือนะครับ นี่คือผมดูนะว่ามีคมเสียหายอะไรไหมนะครับ ผมลองเฉือนกับกระดาษที่แข็ง ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอ้ กระดาษเปียก นะครับ โอ้ ลื่นไปเลยนะครับ ต้องน่าจะต้องรับคมใหม่นะครับ ถ้าอยากให้คมเฉียบนะนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะนะครับ ให้ดูนะครับว่าของมือสองก็จะประมาณนี้ ของมือหนึ่งคมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ ของที่ผมลงขายไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะ นี่นะครับ เล่ม เล่มนี้ของผม เล่มนี้ก็มีคนฝากขาย ทำคลิป สองเล่มนี้ทำคลิปไปแล้วนะครับ คลิปยาวๆไปแล้วนะ แต่นี่เอามาให้ดูซ้ำ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เทียบกันไปเลย เผื่อใครอยากได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีนึงแหละ นะครับ คือ คือผมชอบให้เทียบแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ คนที่เล่นมีดเนี่ยนะครับ ง่ายต่อการตัดสินใจว่าตัวเองชอบทรงไหนนะครับ บางทีเราไม่เห็นมีดมันมาวางให้เห็นกันแบบนี้ไง เราก็เลยเลือกไม่ถูกว่า เอ๊ะ เราจะอยากชอบแบบไหนนะครับ ช่องผมผมก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาวางให้เห็นเห็นนะครับ ไปไหนแล้ว อ๋อ พวกนี้มีมีคลิปยาวๆเลยนะแต่ผมแค่ทบทวน คมให้ดูอันนี้สิบนิ้วเท่ากันนะครับจนถึงตรงนี้หนึ่งฟุตเท่ากันนะครับ ด้ามนะครับหกนิ้วเท่ากันนะครับ เล่มนี้นะครับสิบนิ้วนะครับด้าม หกนิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้พิเศษหน่อยด้ามเป็นเขาควายแกะสลักรูปเสือนะครับ เล่มนี้ก็ช่างวัดนะครับสี่เล่มนี้ช่างวัดเล่มนี้จะเป็นของมีดกระทิงเบิกไพรนะครับ อันนี้แกะรูปเสือนะจะทำอะไรอ๋อชั่งน้ำหนัก เล่มนี้แปดร้อยกรัมเลยมันเป็นเหล็กแหนบ แปดร้อยห้าสิบกรัม เหล็กแหนบและหนานะครับเห็นไหม เทียบกับเล่มนี้นะ บางกว่าเยอะเลยเห็นไหมครับแต่เล่มนี้เหล็กผานไถ นะครับ เหลือเจ็ดร้อยนะครับห้าสิบกรัมหายไปร้อยกรัมนะครับขีดหนึ่งนะ เล่มนี้นะครับเหล็ก Boron นะครับเบานะ สี่ร้อย ห้าร้อยกรัมนะครับ มันมันหนักที่เขาควาย นะครับ แต่น้ำหนักที่ปลายมีดรู้สึกเลยว่าเบานะครับ ก็ประมาณนี้นะ นะครับให้ดูนะครับ แจ้งราคานะครับ เล่มนี้นะครับเหล็ก SK5 เจ้าของได้มา ห้าพันห้าร้อย ขาย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เล่มนี้เหล็กผานไถนะครับ ผานไถรถฟอร์ดนะครับตาแพะนะครับเจ้าของได้มา สามพันสามร้อยยี่สิบ เหลือ สามพันสองร้อยห้าสิบ เล่มนี้ สองพันหกร้อย เหลือ สองพันสามร้อยห้าสิบ เล่มนี้ของผมใหม่นะครับ เอ่อเท่าไหร่นะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับเล่มนี้ใหม่ไม่เคยใช้งานเจ้าของได้มา ห้าพันสามร้อย ขาย สี่พัน เก้าร้อย นะครับเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มเล่มห้าต่อรองได้นะครับ อ่ะเล่มผมด้วยก็ได้อ่ะต่อรองได้ลดได้นิดหน่อยนะทุกเล่มนะครับต่อรองราคาได้นะครับลดได้ อันนี้ผมตัดสินใจได้เลยว่าจะลดได้เท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยลดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าใหม่ไม่เคยใช้แต่เล่มอื่นถ้าถามมาผมจะถามเจ้าของมีดให้นะครับ ราคามีดที่ผมจดไว้ตรงนั้นก็คือราคาจากเจ้าของไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ผมฝาก Facebook ผมด้วยนะเพจนะครับมีดและขวานเหมือนกันนะครับผมข้างใน Facebook เนี่ยนะครับก็จะมี ลิงก์ของ Lazada หามีดราคาไม่แพงมาวางไว้ให้นะครับคนที่ซื้อของใน Lazada ถนัดก็ลองกดลิงก์เข้าไปซื้อดูนะครับผมแต่กระบวนการซื้อตรวจสอบ เองนะครับว่าได้ของตามที่ตัวเองต้องการไหมถูกต้องไหมนะครับ ผมแค่เอาลิงก์มาวางไว้ให้เฉยๆนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ